พี่น้องสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากอัน ยางเลาะหาทงหน้าหาเก็บปูเด้อพี่น้องเด้อ เคยสิพยายามตรงครับพี่น้องเคยพยายามตรง เคยเอากระมังให้พี่น้องไปใส่มื้อนี้ เนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมาแห้งพี่น้องเดี๋ยวน้ำเคยเมกไปเบิ่งพี่น้อง คู่ถังคือสีใส่ยากเพราะว่าข้าปูพี่น้องนี่แหละครับ เอากระมังไปใส่พี่น้องไปพี่น้องไปพยายามตรงครับ พี่น้อง เคยกับตัดหญ้านะครับ ตรงหลังแรกก็อยู่ซื้อพูนพี่น้องพุ่นอยู่ปลายหน้าครับ หลังที่สองก็สิอยู่ซื้อนี่พี่น้องนี่ หลังแรกกับหลังที่สองห่างกันประมาณ50 เมตรพี่น้องเข้าไปเอาหลังอยู่ปลายหน้าก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องไปเอาผลก่อน นี่ครับเพิ่งเอาหญ้าไปงัวพี่น้อง ถ้าขนได้สองรถพอดีพี่น้อง โอ้ นี่ครับเมื่อกี้ครับย่างเลาะตะล่อนตะล่อนแถวนี้นะพี่น้องจับปู เดี๋ยวย่างมาอีกรอบนี้เพื่อปูขึ้นมาบนขั้นแท่หน้าอีกพี่น้อง อันนี้ตัดได้เครื่องนึงพี่น้องตัดเครื่องนึงเอาไว้เครื่องนึง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตัดอีกเครื่องนึง ให้กินหลายกับเฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวเลยครับงัวนี่ให้แน่แต่ให้กินหน่อยๆ แต่กินหลายก็ กินบ่หมด นี่อย่างงามๆพี่น้อง นี่พี่น้อง เป้าหมายเขาก็มาถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยางอ้อมลงใส่เนาะ ขึ้นไปนี่ก็บ่ได้ต้องยางออกลมนี่หาหมอง ปักอายกล้องกันพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเคยมียางขามทั้งขวานี่พี่น้อง โอ้แข็งแรงอยู่ อึ๊บ เนาะ เด่นกะละมังนี่เลยครับ ปีนี้บ่ทันได้ปลาใหญ่อยู่พี่น้องปีนี้บ่ทันได้ปลาใหญ่อยู่ครับ ปลาใหญ่บ่ทันลงเลยปีนี้ได้แต่ปลาน้อยๆ ปูพี่น้องปู เฮ้ยนี่ปูเรือพี่น้อง เฮ้ยนี่ปูพี่น้องครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิมีหยังเนี่ย พอเนี่ยฝนมาเที่ยวก่อนนี่พี่น้องได้ปลาไป เฮ็ดปลาร้าปลาจอมกะ หลายแน่อยู่พี่น้อง ก็ให้พี่ให้น้องมากินนะครับเด้อพี่น้องเด้อฮึบ โอ๊ดพี่น้องเอ้ย มีอยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ ปลาซิวน้อยพี่น้องปลาซิวน้อย เดี๋ยว ปลาผมไปก่อน พี่น้อง ได้แน่อยู่ครับเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวทราบมาก่อนโอ้กุ้งน้อยก็ไรมาพี่น้อง มาพี่น้องปลาไหลครับปลาไหล พี่น้อง ได้หอดปลาไหลสองตัวพี่น้องแต่ว่ามันเน่าตายนะครับมันเน่าแล้วพี่น้อง มีหอยด้วยหอยไม่เอาหอยปล่อย อันนี้กับปลาไหลน้อยครับปลาไหลน้อยกะจิปล่อย อยู่ในเงียกับลายอยู่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับหลังแรกพี่น้อง เดี๋ยวเคยเสียให้เบิ้งนะครับเด้อ นี่ละพี่น้อง หลังแรกครับ ได้ปลาไหลสองตัวแต่ว่าเคยกินบ่ได้กินปลาไหลหรอกพี่น้องเคยบ่กินครับเคยก็จะไปให้พี่ให้ญาติพี่น้องนะครับ นี่ครับหลังแรก มีกุ้งมีปลา มีปูครับ พี่น้องพ่อปูอีกแล้วครับปูอีกแล้วพี่น้องพ่อปูอีกแล้วนี่ ปูพี่น้องปู ยังออกมาท่านี้ก็เจอปูอีกพี่น้อง เสร็จได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ ครับพี่น้อง มาเจอหลังมาพอไอ้มาถึงหลังไงพี่น้อง หอดตรงหลังไงละเดี๋ยวเคยไม่กะดี ทำการนะครับ ค่อยส้มเด้อพี่น้องเด้อค่อยส้มเด้อ เอาเทร่วมกันเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำเลิกเลยพี่น้องน้ำเลิกครับ โอ้พี่น้อง ปูปูปู ปูมีแต่ปู นี่ครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง เดี๋ยว อู้น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว หันกล่องให้พี่ให้น้องเบิ้งก่อน เด้อครับเด้อ ส้มพี่น้องส้ม แกมัดผมกันพี่น้อง เนื้อพี่น้องเด้อ ไฟส้มครับ เฮ้ยเม็กซิเท่นะพี่น้อง อึ๊บ พี่น้อง มีงูหนึ่งตัวพี่น้องงูอีหยังนี่ งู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  งูงูงู นั่นพี่น้องไปแล้วไปแล้วงูงูงูโดดไปแล้วครับงูโดดไปแล้ว มีทั้งงูมีทั้งปลาไหล โอ้ย เดี๋ยวเคยเม็กลงไป มา ไว้ที่เขาก็พี่น้อง น้ำเชี่ยวแห้ง เดี๋ยวพี่น้อง ความลึกมันเพียงเอวนี่ครับ มาไปก่อนเดี๋ยวมันจีร้อย มีหอยผักบุ้ง มีหอดงูวะเชี่ยนี่โอ้ยงูเขาพี่น้องงูไปกินปลา นี่ละพี่น้องสองหลังร่วมกัน โอ้ยปูก็มีปลาก็มี ขี่ลังเงียก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสั้นออกกันปูกัดปูกัด นี่พี่น้องมีปูมีปลาก็ต้องไปคัดแยกนะครับ เดี๋ยวเอาขี้ลังเงียออกกันพี่น้อง ลอยมาตามน้ำเลยครับ ส่วนนี้ก็มีแต่ปูพี่น้อง เนี่ย ปูหลายหลาย ครับพี่น้อง เคยกับคงที่ทำการคัดแยกก่อนนะพี่น้อง ครับ เคยทำการคัดแยกกันปูปลาออกนะครับปูกับที่ใส่คู่ถังนี่แหละพี่น้องนี่ปูกับใส่นี่ ก่อนที่เอาเขาเมื่อในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่พี่น้องมีปลาช่อนอยู่ด้วยพี่น้องปลากับเจ้าไส้นี่ มีปลาช่อนตายครับเอาให้ไกล เดี๋ยวแยกปูออกกันครับพี่น้อง เลือกปูออกกัน ปูมันนี่คือสิขายได้หลายตังค์อยู่พี่น้อง มีแต่ปูโอ้แล่นนี้แล่นนี้ปูแล่นนี้ปูแล่นนี้ ปูไหม ปูมาน้ำพี่น้อง ดองไว้ก็หลายแล้วพี่น้อง เคยมิกเอาไปให้แม่ย่ายดองไว้ก็หลายหลาย แต่ว่าก็ตำกินส้มตำคู่มือพี่น้อง ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนเนี่ย ใส่หมกกำลังงาม นี่ครับตัวนี้น้อยนี่พี่น้อง เดี๋ยวแยกปลาช่อน ปลาหมอกับมี ปลาแพทย์ปลาแพทย์ปลาหมอ ปลาขาวปลาขาวพี่น้องปลาขาว ครับ เนี่ย ที่แยกประเภทไว้นะพี่น้อง ปลาลดน้อย ปลาลดพี่น้องปลาลด เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่ปลาลดก่อนพอดี เคยบ่กินปลาลดบ่กินปลาไหลแต่ว่าเดี๋ยวไปให้อันป้าเนาะครับเนาะป้าเพิ่นกินอยู่ อ้าวปูกัดพี่น้องปูกัดโอ้ปูหนีบ พี่น้องเมืองนี้ปูครับ ปูกากซากอยู่เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่อันปลาลดก่อนพี่น้องเนี่ยพี่น้องแนวใส่ปลาลดมาแล้วเฮ้ยกะทิเอาปลาลดใส่นี่นะครับปลาลดหลายๆพี่น้อง เนี่ย ปลาลดน้อยปลาลดน้อย โอ้ ผู้ใดอยู่ไกลมาเลือกปลาซอยเนี้ยครับมาเลือกซอยไปสาเหตุที่บ่เขาเมื่อในบ้านเพราะว่ามื้อนี้ บ่มีผู้ใดอยู่บ้านพี่น้องเขาเจ้าไปประชุมหมด เขาเจ้าไปประชุมมันงานกันหมดครับ ยายพรก็ไปประชุม นี่แต่เขยมีกันอยู่หน้าผู้เดียวนี่ ก็เลยต้อง หามาเองแล้วก็ไม่คัดแยกเองพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาโลดปลาโลด ปลาดุกน้อยก็มีปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกน้อยใส่นี้ ปลาที่เคยหัวเมฆบ่กินเคยเมฆก็สิใส่นี้ ปลาที่เจ้าของกินก็ใส่พูน มาพี่น้องเนาะ พี่น้องกุ้งก็มีบ่เชี่ยนี่พี่น้อง กุ้งก็มีกุ้งก็มีเดี๋ยวไปหาแนวมาใส่กุ้งอีกก่อน นี่แนวใส่กุ้งมาเลยพี่น้องอ๋อคือขัดแยกหลายกษัตริย์แต่น้องประเทศเนาะ เอาใส่นี่เอา ขัดแยกตัวใดแน่ก็เอากุ้งก่อนนี่ อุ้ยแน่เอากุ้งพี่น้องกุ้งกันเพราะกุ้ง เอามันเบิดคูแนวนะพี่น้อง ปลา กุ้งก็เลือกกันตัวนี้แล้วพี่น้องกุ้ง เอาโอ้พี่น้อง ไก่กับพ่อไก่กุ้งก็เต้นหนีโอ้ยตัวนี้บ่ work แล้วบ่ work แล้ว บ่ work แล้วกุ้งเต้นหนี ไปหาแนวมาใส่กุ้งใหม่ก่อน พี่น้อง เอากระติกน้ำมาเลยเลิกๆเนี่ย กุ้งยังบ่โดดหนี เอา บัดเชียนี่ เอาใส่นี้เอา หักบ่พี่น้องเอ้ย เนี่ยปลารด คักบ่ หามาแล้วล่ะมาคัดเลือกเองเอ้าปูก็ยังอยู่ตัวนี้ปู เอาปูใส่นี้ แล้วง่ายบ่เนาะบัดเทียเนาะ เอา จักอย่างน่ะ1 2 3 4อย่างเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน เนี่ยพี่น้อง ใส่นี่แกงกำลังแซ่บอยู่พี่น้อง มีทั้งปลาขาวปลาโอ้ยนี่ปลาขาวปลาซิว ปลาหมก เอาใส่กัน บ่มีหยังหรอกคันเอาขี้เหี้ยเมื่อน่ะเพิ่นจม เพิ่นว่าคือบ่เอาขี้เหี้ยออกว่าซั่น ก็ได้เฮ็ดให้ อันเพิ่นถือเก เลยคัดแยกเองดีกว่าพี่น้อง ยังให้เพิ่นไปเศร้าน้ำคัดแยกอันน้อยๆ ปู เลือกไปน้ำกัด ปลามูลปลาเน่าเคยกับเอาโยนให้ไก่พี่น้องเป็นอาหารไก่ไปน้ำครับไก่เคยเม็ดกับมาถ่ากินอยู่พี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องเคยกับคัดแยกประเภทของปลาออกมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเคยจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง คัดแยกมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้4อย่าง อย่างแรกก็จะคัดแยกปูออกมาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปลาโรดกับปลาไหลครับ ปลาโรดกับปลาไหลเนาะครับเนาะปลาที่เคยมีบ่กินเคยมีก็จะไปให้ญาติพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลาช่อนปลาดุกเอาไว้ตะแกงพี่น้องแกงใส่บวบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งพวกปลาขาวปลาซิวปลาสอย อันนี้ก็จะเป็นหมกกินเที่ยงนี่ล่ะพี่น้อง ครับผม คลิปนี้เคยมีกะ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง นะครับเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเคยเมกเด้อครับพี่น้องเด้อ จังไดกับฝากกด love กดไลค์กดแชร์เคยเมกน้ำพี่น้อง ลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ